รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ ข้าพเจ้า นางสาวจุฑารัตน์ โพธิสาร เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ภูมิลำเนา บ้านคำกั้ง ตำบลเหล่าใหญ่ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ แขนงฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติการรับราชการ วันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนบ้านทองหลางน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต หก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง ขั้นเงินเดือน สองหมื่นหกร้อย บาท โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ภาระงานตามกคศกำหนด หนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอน ข้าพเจ้าสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง ถึง สองทับหก สอนชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสอง รวมจำนวนสอนทั้งสิ้น สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ การสร้างสื่อและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน การร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี การจัดทำวิจัยและพัฒนาผู้เรียน งานครูประจำชั้น งานดูแลนักเรียน และงานโฮมรูม งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น ทำหน้าที่รับผิดชอบกิจกรรมต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำหลักสูตรและหน่วยการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และชุมชน การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และชุมชน มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ ผู้เรียนมีการทำงานร่วมกัน มีการสร้างและพัฒนาสื่อในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดผลประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม
เอออ่าค่ะ วันนี้พวกหนูลงมาทำอะไรคะ
หา
เออลงมาส่องดูดิน ดินของพวกหนูส่องแล้วเจออะไรบ้างคะอาทีละคนอาทีละคนอ่ะคนนี้ก่อน หนูเจออะไรในดิน เจอเศษนี้คือเศษอะไร เศษใบไม้ หนูเจออะไร เศษพลาสติกเจออะไร ก้อนหินเจออะไรคะ กิ่งไม้ครูพิงเจออะไร อ่า เจอไหมอ่ะนั่งลงส่องดูใหม่สิว่าเจออะไรไหนบอกว่าเจออะไรสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง มีมดไหมของพวกเรามีมดไหมมีแมลงอะไรที่ตายไหม
ไม่
โอ้ไม่มีเลยเหรอลูก
แต่บ้านหนูมีตุ๊กแกตัวใหญ่
โอ้อ่ะส่องดูอีกสิมันมีหินไหมมันมีหินไหมกลุ่มเรา
เยอะเลยค่ะ
โอ้มีหินเยอะเลย มีอะไรอีกคะ มีเม็ดมีเม็ดผักไหมโอ้
มันคืออะไรไม่รู้
โอ้ มันคือกระดูกไก่ลูกอ๋อหมดหรือยัง ไม่เจออะไรแล้วใช่ไหม เจอก้อนหินก้อนกรวด โอเค ชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมครูให้ไปสำรวจดินใช่ไหมคะว่า
ใช่
อยู่ในดินบ้างที่เราไปส่องมา เราส่องได้เยอะแยะเลยผมเจอ ก้อนหินแก้วเจอ เจออะไร อ่าเจอไม้เจอหญ้า เจอแมลงอ่าสิ่งที่เราเจอ เราคิดว่าทั้งหมดคือส่วนส่วนประกอบของดินไหม ไม่อ่าในชั่วโมงนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับส่วนประกอบของดิน ว่าแท้จริงแล้ว ส่วนประกอบของดิน ส่วนประกอบของดินมันจะมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ อันแรกคืออะไร ดินและ แร่ธาตุต่างๆอ่าเศษหินอันที่สองอะไรคะ ฟางพืชฟางสัตว์สาม และสี่ อากาศนะคะ เหล่านี้ทั้งสามสี่อย่างเนี่ยมันคือส่วนประกอบของดิน ไหนลองบันทึกผลลงไปหน้าหกสิบ
สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน จัดทำช่องทางการเผยแพร่ผล การประเมินผู้เรียนต่อผู้ปกครองรายบุคคล เพื่อการวางแผนและพัฒนาผู้เรียนร่วมกัน ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพของการจัดการศึกษาในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้ที่ได้ในการพัฒนามาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ทั้งภายในสถานศึกษาและระหว่างสถานศึกษา เพื่อนำความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่ง วิธีดำเนินการ จากสภาพปัญหาของผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์ ยังพบปัญหาอย่างมากในการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ครูผู้สอนจึงออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการประยุกต์จากเทคโนโลยี ด้วยแบบการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning นวัตกรรมที่นำมาปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีลักษณะเร้าความสนใจของผู้เรียน ท้าทายความสามารถ เข้าใจง่าย มีภาพเสียงวิดีโอประกอบ วางรูปแบบสวยงาม และสามารถฝึกฝนได้ด้วยตนเอง ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และประยุกต์ความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
นี้ส่องเห็นอะไรบ้างคะ เห็นใบไม้ เห็น เออ เห็นอะไรอีก หมดหรือยัง อ๋อ โอ้มีกิ่งไม้ด้วย อ่า เดี๋ยวจดบันทึกนะคะ
สอง ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหก โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ จำนวน สามสิบเอ็ด คน ร้อยละแปดสิบ ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องส่วนประกอบของดิน มีผลการพัฒนาทักษะการเขียนที่ถูกต้อง และผลสัมฤทธิ์ผ่านเกณฑ์ด้วยคะแนนร้อยละห้าสิบ เชิงคุณภาพ การปรับประยุกต์เทคนิคสื่อการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ กับเทคนิคการสอนแบบ Active Learning รายวิชาวิทยาศาสตร์ โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้
วันนี้พวกผมจะมานำเสนอ ส่วนประกอบของดินมีดังนี้ครับ เศษหินและแร่ธาตุต่างๆ สามน้ำสี่
อ่า โอเคค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ขอขอบคุณ นายกรัชกร ชวติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ ผู้ประเมินเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณค่ะ